อ่ะพี่น้องกลับสุขสบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง ล่าสุดปงไห้เนาะบัดนี้ ต้องได้อุ้มไว้มื้อนี้เนาะเอา มื้อล่าสุด มื้อนี้ อยากนอนอยู่หักปงปุ๊บไห้ปั๊บ อุ้มไว้แล้วก็นอนนอนแล้วก็เออ พอย่างไปย่างมาฮะแล้วก็ตื่น พอ ปงปุ๊บไห้ปั๊บ เอาขึ้นอุ้มปุ๊บไห้ปั๊บ จักเป็นอะไรของเจ้าเดี๋ยวนี้หึ บ่ แล้วพอเฮ็ดอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ พอเมื่อยนะมันแล้วปงใส่ก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ พออยากไปใส่ก็ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ เมื่อยน้ำนองไปเข่าแล้ว เป็นอะไรเดี๋ยวนี้จิตใจฮะ บ่ เลยสิให้อีพ่ออุ้มไว้อยู่บัดนี้อีพ่อก็เมื่อยเลยลูกเอ้ย ปงปุ๊บให้ปั๊บปงปุ๊บให้ปั๊บมันก็เหลือเกินเลยเด้ลูกเอ้ย หึ เป็นอะไรนี่ หึ เป็นไงลูกหึ แม่จะมาจัง เดี๋ยวจะพาไปหาหมอก่อนเบิ่งตาก่อน แต่ว่าปงนี่บ่ได้ใครในมื้อนี้บ่มีลมแฮง มีแต่แดดเนาะ อย่ามาแนมหน้า มา ปงบ่ได้หันจะมาแนมหน้าพ่อบัดนี้ บ่อยากปงพี่น้องเอ้ยปงเลย สิให้ออกกล้องอีกฮะ อุ้มเอาไว้ โอ้ย ฮะเริ่มสิหลับแล้วเด้ ปงปุ๊บกะอังแงปั๊บแล้วแหละ เจ็บเบิดแล้วบานี่ อุ้มเบิดนี่ โอ้ย เมื่อยน้ำอีใบเข่า เมื่อยน้ำหนองใบเข่าแห้งอีหลี เด้อนมก็ป้อนแล้วเบิดไปสามออน ดูดกินจอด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 เบิดไปสามออนเลย อาบน้ำ อาบน้ำให้เนาะอาบน้ำให้แล้วก็มาเอากินนมเนาะ ยังบ่เซาอยู่เออบ่แม่นอาบน้ำแล้วก็เอากินนมเอากินนมแล้วก็เอาว่าสิเอานอนว่ะ พาด เอานอนนอนบ่ได้ ไห้จักเป็นแนวใด นอนบ่ได้ไห้ โอ้ยก็เมื่อยนำแล้วลูกเอ้ย พ่อก็เมื่อยแล้วบัดนี้ คันให้พ่ออุ้มไว้อยู่นี่พ่อก็เมื่อยแล้ว ว่าสิเอานอนอุ้ม ไปลองเบิ่งเอานอนอุ้ม เอาลงเบิด แนวเจียนี่แหละ เออนอนโลดบัดนี้ นั่น ล่าสุดแน่ แกะนี่บ่ได้ เอาผ้าเจียออกบ่ได้ให้ น้องเอ้ย นี่
ขอให้บอกมาไป
หลังจากเอาลูกนอนเนาะชาวพรก็ออกมากินตำกล้วย
ห้าม
ลูกเอ้ยอย่าไห้เด้อ
ห้องละ อืมหวานเพิ่ม
หวานโพดวะ
ไปมื้อหน้าอืมไปมื้อหน้าที่สั่งว่าบ่ให้ให้หวาน
เออ ตำนี่ต้องเห็นนี่วะ
อืม
นะ หลังจากเอาลูกนอนเนาะแต่ว่าห้องมาเลยตอนนี้ เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก่อนเด้อ ยังลูกฮะฮะฮะ ลูกสาวอีพอ เป็นอะไรฮะ อีพอเปิดเพลงให้พังแล้วก็เปิดอุ้งกวยเจ้าบ่มักบ่เป็นนี่ฮะ ลูกสาว อีกประมาณปีหนึ่งก็คือสิสบายแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็คือสิ ใหญ่แหละเนาะลูกสาวของพ่อนี่ก็ เพลงนี้บ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ เพลงอูอีหลานี่ เนาะลูกเพลงอูเจ้าบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ เริ่มอ๋อนำเลยได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ฮะ ลูกสาวพ่อ แม่จะไปกินข้าวฮะ
เอาของน้ำแข็งมันเนี่ยนะ
ตกน้ำแข็งได้ไหม
นั่นเด้ ตั้งอยู่ในบ้าน มันร้อน
อ่าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เผาให้ก่อนแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวบอก เอามาไปให้กับแม่เจ้าก็ได้ลูกเด้อ เบิ่งแหน่มันเบิ่งกล้องพี่น้องลูกสาวบอกแม่เบิ่งกล้องนะฮะ ฮู้จักเป็นเบิ่งเฉย
ขอโทษลูก
ล้มแล้วบ่จักอูอีหลาตำ <laughs> อูอีหลาตำล้มเฉย อูจะตามกล้องอีพ่อลูก อูจะตามกล้องอีพ่อล้มตึงหลด ลูกสาวพ่อ พ่อแพงเด้อ ยินบ่ แม่จะไปกินข้าวได้ลูก แม่จะไปกินข้าวได้ แม่อีหลาไปกินข้าวได้ลูก หึ จะให้พ่ออุ้มบ่ บ่ลูกสาว ลูกสาวคนสวยของอีพ่อฮะ มื้อนี้อากาศร้อนแล้วพี่น้องอากาศเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บแล้วเนาะ จากที่ลมแห้งๆบัดนี้พี่น้องเปลี่ยนเป็นร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้อ๋อนำเลยได้พี่น้องอ๋อแออ๋อแอเนาะ บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องอากาศเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนมาสองมื้อหนึ่งสองมื้อเลย บ่มีลมแล้วก็ร้อนขึ้นมาเนี่ยเลยเนาะ ไงไว้เด้อลูกเด้อส่วนเล็บบ่แม็กตัดให้แล้วเด้อพี่น้อง บ่แม็กสั่งเครื่อง เจียเจียเจียเล็บนะพี่น้องเจียเล็บของเด็กน้อยมามาเจียให้ แล้วก็บ่ต้องย่านมันขูดแก้มขูดหน้ามันอีกเนาะ เบิ่ง อะไรลูก เพราะแพงแต่ได้แพงที่สุดในชีวิตเลยเด้นี่ได้ นะลูกเนาะ สบายดีจ้ะสบายดีท่านผู้ชม ลูกว่าไงไว้ สบายดี ก็ติดตามช่องคอคอยในเด้อ ช่องบ่าวแม็กในช่องพ่อแม็กในเด้อ ว่าอะไรลูก ฝากกดติดตามช่องพ่อแม็กเชนน้องใบเขา เห็นน้องใบเขามาถ่ายคลิปให้เบิ้งนะลูก ให้ลูกนอนกับป้า let's go บุลูกสาว แย่พ่อเด้อ ยินบ่ แย่พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อลงไปหล่อเบิ่งสวนมันก่อนเด้อ ฮะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบ่แม็กลงไปเลาะเบิ่งสวนมันก่อนตั้งแต่ขาบ ซับปลูกมาเนาะบ่แม็กก็ยังบ่ได้ปลูกยังบ่ได้ลงไปเบิ่งเลย เด้ พอพอมาแล้วก็อ้อแออ้อแอคือหก หกเฮือนเฮือนคือหกบ่แม็กว่าซั่น ก็บ่ได้หกเนาะ อ่าพี่น้องดอนฮอที่บ่าวแม็กบอกว่าสิเฮ็ดเป็นสวนหมอกสวนมันนะเนาะพี่น้องดอนฮอที่ ป่าหกอะไรพี่น้องเอ้ย คันไปเคยเบิ่งคลิปบ่าวแม็กอาจจะเห็นเนาะคลิปดอนฮอป่าหก มีเงินหอนะพี่น้อง ปะเดี๋ยวแม็กพาลงไปเบิ่งว่า มันแปลนสำเร็จแล้วตอนนี้เนาะปะ พาพี่น้องเดี๋ยวไป เบิ่งสวนมันบ่าวแม็กก่อนเนาะ ตอนนี้ก็หากระปลูกยังบ่ได้ครึ่งหนึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลำมันเบิดก่อนเฮาเอามาอีกสองรถเนาะ คือสิใกล้ครึ่งเลยแหละเพราะว่า อีกสองสามมื้อเฮาจัง สิเข้าไปอันตัวเมืองสวรรค์เนาะไปซื้อหลายต้นต้นไม้หลายอย่างเนาะพี่น้องเฮาจะเอามาปลูกใส่ สวนเฮาเนาะ อ่าดอนหอที่เคยเห็นเดี๋ยว คันมีคลิปเก่าเดี๋ยวสิเอาขึ้นในเบิ่งเนาะในนี่แหละ ดอนหอเนาะไปะ นี่ประตูทางเขาเนาะ ไปเบิ่งก่อนปลูกมาเจ็ดแปดมื้อแล้วจักออกหรือยังแต่ว่ายังบ่ครึ่งนะพี่น้องเอ้ย ปลูกก็ยังบ่ครึ่ง เพราะว่าลำมันเบิดก่อนเนาะ นี่พี่น้อง ทางนี้ยังบ่ได้ปลูกเนาะ เดี๋ยวบ่แม็กสิปลูก กอหน่อไม้กอหน่อไม้แบบหน่อไม้เลี้ยงน้องนะพี่น้องแล้วก็ต้นมะละกอต้นมะฮุ่งอะไรพี่น้องแล้วก็ต้นกล้วยไข่กล้วยหอมเนาะ สิปลูกใส่เห็นเป็นสวนเลยเนาะ อันนี้เป็นดินของเบาแม็กเด้อพี่น้องคันปันกันกะเพราะว่า มันมีอยู่ สิบเอ็ดเฮกตาร์เนาะพี่น้องดินดิน และอ้ายเอื้อน้องมีอยู่หกคนเนาะพี่น้องสิบเอ็ดเฮกตาร์ปันกันผู้ละเฮกตาร์ปลายหรือสองเฮกตาร์นี่แหละเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ดินเฮือนต่างหากเด้อที่บ่แม็กปลูกปลูกเฮือนใช่เนาะ ก็เป็นดินมูลพ่อมูลแม่คือกัน กับปันกันคือกันพี่น้อง พูดเลย อันนี้ก็ประมาณเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์ปลายบ่ ที่บ่แม็กเฮ็ดสวนมันใช่นี่เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังบริสุทธิ์ได้ปลูกไปปลูกอีก อ่าดอนหอก็คือดอนนี่เลยพี่น้องเด้ ตั้งอยู่ในต้นไม้ใหญ่นี่เนาะนี่ เห็นบ่ ลังกะสียังเขา เขาม้างออกพี่น้องคนที่บ่แม็กจ้างมาให้ทั่วให้แหละเขาม้างออกให้เนาะ เขาม้างออก เขาบ่ได้จูดเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย คันเราปลูกหมักถั่วหมักแตงใส่นี่ป้า บอกโลดซำสิกินนี่ บ่อนจูดนี่ ดอนหอพี่พี่น้องบ่แม็ก สิปลูกมัน เฮ็ดเป็นพืชผักสวนครัวเลยเนาะ ปลูกใส่ เที่ยวลงมาจอบเบิ่งอยู่เรื่อยๆมันสิออกอยู่บ่วะซั่น ปลูกยามนี่เนาะปลูกยังบ่ครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ลำมันเฮาเบิดก่อนเนาะ ปลูกได้แต่ขานี่ไปหั่นแล้วก็ไป ส่วนทางนี้ทางนี้ขึ้นไปพู้ยังเลยพี่น้องยังบ่ได้ปลูกหยัง คิดไว้ในใจว่าเดือนห้าพุ่นแหละ ยันมันบ่ออกเนาะตัวนี้ยันบ่ออกก็เลยว่า คิดไว้เดือนห้าพู้น ยันมันแห้งตายก่อนเนาะ นี่ เห็นบ่สู้กินกระเดอยู่ อันนี้เป็นลำมันของมาแต่ปักเซเด้อพี่น้องเด้อ อันพันคนตะงอนเนาะ พันคนตะงอน นี่แหละพี่น้องที่เราปลูกอะ เป็นดอนหอเก่า ห้องมันก็เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ย จ้างเขามาบุกไถนี่เนาะพี่น้องสองหมื่นสามนะ เพราะว่า มันหกแห้งตอไม้ก็หลาย เด้ดอนหอพี่น้องเอ้ยไม้ดอนหอแหละ เฮือดไม้เฮือนหอเนาะอันนี้เนาะ เขามางออก เฮือนหอก็อยู่ดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่างตามห้องนี่บ่ได้บ่ไหวเมื่อย มันล่มเนาะ นี่แหละพี่น้องที่เฮามาถ่ายเบิ่งเนาะ บ่อนเฮือนหอตั้งกะ โอ้ยมืดถั่ว ปิ่นทางนี้ใครแน่ ปะ